บทบัญญัติประหารชีวิตแต่พระวิญญาณมาเพื่อให้ชีวิตนะคะพี่เจนจะอธิบายลงลึกวันนี้นะคะสองโครินธ์บทที่สามค่ะข้อหกกล่าวว่าพระองค์ทรงให้เรามีความสามารถที่จะเป็นพันธกรแห่งพันธสัญญาใหม่ไม่ใช่พันธสัญญาแห่งบทบัญญัติที่จารึกไว้แต่เป็นพันธสัญญาแห่งพระวิญญาณเพราะเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะบทบัญญัติประหารชีวิตแต่ พระวิญญาณ ประทานชีวิตนะคะพี่น้องตรงนี้นะคะทำไมพระเจ้าถึงให้แล้วทำไมท่านเปาโลถึงกล่าวเช่นนี้น้องเพิ่งอ่านพระธรรมโรมค่ะบทที่เจ็ดข้อเก้าถึงข้อสิบแปดค่ะเชิญค่ะ
ครั้งหนึ่งข้าพเจ้าดำรงชีวิตอยู่โดยปราศจากพระราชบัญญัติ แต่เมื่อมีพระราชบัญญัติบาปก็กลับมีขึ้นอีก และข้าพเจ้าก็ตาย พระบัญญัตินั้นซึ่งมีขึ้นเพื่อให้มีชีวิต ข้าพเจ้าเห็นว่ากลับเป็นเหตุที่ทำให้ถึงความตาย เพราะว่า บาปได้ถือเอาพระบัญญัตินั้นเป็นช่องทางล่อลวงข้าพเจ้า และประหารข้าพเจ้าให้ตายด้วยพระบัญญัตินั้น เหตุฉะนั้นพระราชบัญญัติจึงเป็นสิ่งบริสุทธิ์ และพระบัญญัติก็บริสุทธิ์ยุติธรรมและดี ถ้าเช่นนั้นสิ่งที่ดีกลับทำให้ข้าพเจ้าต้องตายหรือ
อืม
ขอพระเจ้าอย่ายอมให้เป็นเช่นนั้นเลย บาปต่างหากคือบาปซึ่งอาศัยสิ่งที่ดีนั้นทำให้ข้าพเจ้าต้องตาย เพื่อจะให้ปรากฏว่าบาปนั้นเป็นบาปจริงและโดยอาศัยพระบัญญัตินั้นบาปก็ปรากฏว่าชั่วร้ายยิ่งนักเพราะเรารู้ว่าพระราชบัญญัตินั้นเป็นโดยฝ่ายจิตวิญญาณแต่ว่าข้าพเจ้าเป็นแต่เนื้อหนังถูกขายไว้ให้อยู่ใต้บาปเอเมนค่ะ
ชัดเจนนะคะพี่น้องเดี๋ยวพี่เจจะแปลให้ฟังนะว่าทำไมนะทำไมท่านเปาโลถึงกล่าวไว้อย่างนี้อย่างเช่นข้อเก้าบอกว่าครั้งหนึ่งท่านว่าครั้งหนึ่งหมายถึงครั้งไหนคะท่านบอกครั้งหนึ่งข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยไม่มีบทบัญญัติ แต่พอมีบทบัญญัติบาปก็มีชีวิตขึ้นมาและข้าพเจ้าก็ตายหมายถึงว่าครั้งหนึ่งนะครั้งไหนตอนที่ท่านเปาโลเป็นเด็กอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าถึงอนุญาตให้เด็กๆที่ที่ที่ตายไปนะแต่เด็กตายยังเล็กนะพระเจ้าอนุญาตให้ไปสวรรค์เลยค่ะไม่ต้องผ่านไม่ต้องเข้าสู่การพิพากษาค่ะเพราะว่าบัญญัติกฎบัญญัติหรือกฎรู้ดีรู้ชั่วยังทำงานไม่ได้สำหรับเด็กค่ะท่านเปาโลบอกว่าครั้งหนึ่งครั้งไหนอะครั้งที่ตอนเป็นเด็กค่ะเยาว์วัยค่ะนะ ยังไม่สามารถตัดสินใจเองอะไรได้ยังมีเป็นเด็กๆอยู่นะคะครั้งหนึ่งข้าพเจ้าดำเนินชีวิตนะดำเนินชีวิตโดยไม่มีบทบัญญัติหมายว่าบทบัญญัติรู้ดีรู้ชั่วที่พระเจ้าใส่ให้กับทุกคนค่ะเราทุกคนถึงจะมีพระเจ้าหรือไม่มีพระเจ้าเกิดมาก็มีอะไรจิตสามัญสำนึกรู้ดีรู้ชั่วตรงนั้นเป็นบทบัญญัติและเป็นบัญญัติมาตรฐานหรือเรียกอีกทีนึงคือว่ากฎหมายของพระเจ้าค่ะคำว่าบทบัญญัติก็คือกฎหมายนั่นเองค่ะกฎหมายของพระเจ้าค่ะนะครั้งหนึ่งตอนที่เป็นเด็กๆกฎหมายของพระเจ้ายังไม่สามารถเล่นงานเราเพราะเราเป็นเด็กอยู่เด็ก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 ทารกหรือว่าเด็กเล็กๆนะ กฎหมายตรงนี้ทำอะไรไม่ได้ท่านเปาโลก็เช่นกันนะคะแต่พระท่านท่านบอกว่าแต่พอมี พระราชบัญญัติบาปก็มีชีวิตขึ้นมาขึ้นมาที่ไหนขึ้นมาในใจท่านและข้าพเจ้าก็ตายหมายท่านว่าท่านโตมาปุ๊บท่านรู้ดีรู้ชั่วสามารถที่จะแยกแยะว่าอันไหนดีอันไหนชั่วสามารถที่จะแยกแยะว่าอันไหนผิดอันไหนถูกอันไหนบาปอันไหนดีใช่ไหมเริ่มละกฎบัญญัติคือว่ากฎกฎหมายรู้ดีรู้ชั่วเริ่มทำงานในท่านท่านก็บอกว่าท่านตายเพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกคนต้องการพระเยซูนะคะข้อสิบบอกว่าข้าพเจ้าพบว่าบทบัญญัตินั้นเองที่มุ่งหมายให้นำชีวิตมาแท้จริงกลับนำความตายมาเห็นไหมอ่ะกฎบัญญัติรู้ดีรู้ชั่วถ้ารู้ปุ๊บตาย ฝ่ายวิญญาณเพราะว่าอะไรรู้เปล่าตอนเป็นเด็กกฎตรงนี้ยังไม่รู้เด็กไม่รู้เรื่องนะกฎหมายตรงนี้เอาเอาโทษเด็กไม่ได้โอเคเพราะบาปฉวยโอกาสจากพระราชบัญญัติทุกครั้งที่เราอ่านว่าคำว่าพระราชบัญญัติให้เข้าใจง่ายๆก็คือกฎหมายของพระเจ้านะคะล่อลวงข้าพเจ้าและบาปทำให้ข้าพเจ้าตายโดยทางพระบัญญัติโอเคดังนั้นแล้วบทบัญญัติจึงบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์และพระบัญญัติก็บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ชอบธรรมและดีงามก็แล้วฟังนะตรงนี้ก็แล้วสิ่งที่ดีงามกลับเป็นความตายสำหรับข้าพเจ้าหรือนั่นเป็นคำถามเปล่าเลย แต่เพื่อให้รู้ว่าบาปคือบาปคือบาปมาสอนอันไหนบาปบาปจึงก่อความตายขึ้นในข้าพเจ้าผ่านทางสิ่งที่ดี เพื่อว่าโดยทางพระบัญญัติจะได้เห็นว่าบาปนั้นเลวร้าย อย่างยิ่งนะข้อสิบสี่บอกว่าเรารู้ว่าบทบัญญัติเป็นเรื่อง จิตวิญญาณแต่ ข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ภายใต้จิตวิญญาณข้าพเจ้าถูกขายให้เป็นทาสของบาป ชัดนะคะกฎบัญญัติมาเพื่อฆ่าเพราะอะไร กฎบัญญัติคือกฎหมายรู้ดีรู้ชั่วในตัวเราเราเราโตขึ้นมาใช่ไหมรู้ว่าสิ่งไหนดีกับไม่ทำกลับไปทำสิ่งที่ไม่ดีเราทุกคนเป็นเหมือนกันเพราะเรามีสัญชาตญาณของความบาปและจิตใจของเรามักจะโน้มเอียงไปทางความบาปอยู่เรื่อยไปนะในพระคัมภีร์กล่าวไว้ฉะนั้นความเป็นจริงก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะพี่น้องตรงนี้ล่ะพี่เจนมาขยายความว่ากฎบัญญัติที่มาฆ่าเราทำไมฆ่าก็คือฆ่าตอนที่เรารู้ดีรู้ชั่วเราโตแล้วบรรลุนิติภาวะรู้ดีรู้ชั่วยกเว้นเด็กเด็กไม่รู้เรื่องค่ะไม่รู้เรื่องพระเจ้าเอาโทษเขาไม่ได้พระเจ้าเอากฎหมายนี้เอาโทษเด็กไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ตรงนี้ชัดเจนที่ท่านเปาโลบอกว่าครั้งหนึ่งข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยไม่มีบทบัญญัตินะไม่มีพระกฎบัญญัติรู้ดีรู้ชั่วในทำอะไรท่านไม่ได้ชัดเจนนะคะโอเคค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะสรรเสริญพระเจ้านะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ